เหนื่อยไหมคะ ที่ต้องคอยระวังอารมณ์คนอื่นอยู่ตลอดเวลา ยิ่งยอม เขาก็ยิ่งลามปาม ยิ่งเงียบ เขาก็ยิ่งได้ใจ คลิปนี้มีทางออกค่ะ แค่คุณเปลี่ยนพฤติกรรมเพียงจุดเดียว คน Toxic จะแพ้ภัยตัวเอง และหายไปจากชีวิตคุณทันที ไปดูกันค่ะ มันใช้แค่จุดเปลี่ยนเดียวค่ะ แล้วคน Toxic จะหายไปจากชีวิตคุณเอง ไม่ได้ใช้เวทมนต์นะ แต่ใช้จิตวิทยาล้วนๆค่ะ ข้อแรก หยุดอธิบายตัวเองยืดยาวค่ะ ยิ่งเราพยายามอธิบายเพื่อเลี่ยงปัญหา คน Toxic ยิ่งชอบใจ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่ายังคุมเกมเราได้ ทันทีที่คุณหยุดแก้ตัว พวกเขาจะไปต่อไม่ถูก และถอยไปเองค่ะ ข้อ 2 ห้ามใช้อารมณ์ตอบโต้เด็ดขาด คนพวกนี้เสพติดดราม่าค่ะ ยิ่งเราโกรธ ยิ่งเราร้องไห้ เท่ากับเรากำลังป้อนอาหารให้เขา วิธีแก้คือทำตัวนิ่งเข้าไว้ค่ะ พอเขาไม่ได้ซีนดราม่าที่ต้องการ เดี๋ยวเขาก็เบื่อแล้วไปหาเหยื่อรายอื่นแทน ข้อ 3 สร้างกฎเหล็กแค่ข้อเดียวพอ ไม่ต้องมีกฎเยอะแยะค่ะ ขอแค่ข้อเดียวที่คุณเอาจริง เช่น ถ้าเริ่มขึ้นเสียงเมื่อไหร่ ฉันวางสายทันที จำไว้นะคะ คนจะเกรงใจเราที่ความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความรุนแรงค่ะ ข้อ 4 ทำตัวให้ว่างน้อยลง และข้อ 5 ใช้ความเงียบให้เป็น เมื่อเขาไม่ได้ความสนใจจากเรา พฤติกรรมเรียกร้องของเขาจะฝ่อลงไปเอง ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอนะคะ แต่มันคือการบอกแบบผู้ดีว่า นิสัยแบบนี้ใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้จำไว้ให้ขึ้นใจนะคะ การที่คุณทำแบบนี้ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณเริ่มเคารพตัวเอง คน Toxic จะทนอยู่ใกล้คุณไม่ได้ เพราะรัศมีของคุณมันแสบตาพวกเขาเกินไป คุณไม่ได้สูญเสียใครไปทั้งนั้นค่ะ แต่พวกเขาต่างหากที่สูญเสียสิทธิ์ในการเข้าถึงเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเกรด mindset ของคุณให้แข็งแกร่งขึ้นในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ